ผ่านมาก็เป็นหมู่บ้านชาวไทยเขินนะครับ รูปทรงเปลี่ยนเป็นแบบรูปทรงทันสมัยมากขึ้น แต่มีหลังนี้ครับที่เด่น สะดุดตานะครับ เรือนหรือเรือนไทยเขินนะครับของคนไทยเขินเราลองเข้าไปดูด้านในกันนะครับ หน้าต่างบานใหญ่ดีมากครับ มีลูกกรงเหล็ก เลยครับ อันนี้บ่อน้ำโบราณนะครับมีลูกรอกสำหรับที่จะ ดึงน้ำขึ้นมาจากบ่อข้างล่างนะครับ อันนี้ที่หมุนครับ ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยแข็ง เดี๋ยวเราเข้าไปชมดูด้านในกันนะครับ ชั้นสองนี้เป็นบานไหลนะครับอ่า ที่อย่างหนึ่งคือประตูไม้แบบบานเสียมมาประดิษฐ์ประดอยมาเป็นบานสไลด์ครับผม พาบ้านมาขึ้นมาข้างบนนะครับแต่นี้เราดูประตูที่เลื่อนได้ก่อนนะครับ อือฮึ อ่าเป็นบานเสียมมาทำเป็นบานเดี่ยวครับ อ่า ชั้นสองขึ้นไปข้างบนนะครับ ชนชุมชนเขาแยกแล้วครับ มีช่องลมระบายอากาศนะครับ อันนี้ ชั้นสองของ อ่า บ้านทรงไทยเขินนะครับ มีระเบียงเย็นสบายครับ อันนี้ ครับ ข้างบนเขาก็มีห้องครัวด้วยนะครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือสมัยเก่านะครับ เครื่องทอผ้า นะครับ ดูในห้องนอนเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ครับที่เป็นบานไหลนะครับ นอน โอ้ จั่วมีช่องระบายลมครับ